ສະບາຍດີທຸກຄົນ ສະບາຍດີຕອນສວາຍເນາະ ມື້ນີ້ກະວັນທີ 27 ເດືອນ 9 ປີ 2025 ເນາະ. ມື້ນີ້ເຮົາກໍມີເມນູແກງໜໍ່ໄມ້ຄືເກົ່າເນາະ. ມາ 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 ແຊບໆນຳກັນ.
ອັນໄປແຕ່ງຫົວເວົ້າໂພດ ຜົວມຶງນະ ອັນນີ້
ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສີ່
ອັນນັ້ນຕ້ອງເອີ້ນວ່າບໍ່ທັນເຈີໄດ້ສຳເລັດ ເວລາສຳເລັດ.
ຢ່າມາຊົນ ຢ່າມາ.
ເລື່ອງຂາຕັ້ງ.
ມັນຕິດກັນໄໝ?
ຈັກແລ້ວ ມາ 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 ໃຫ້ສະຫວັນມາບໍ່? ໃຫ້ສະຫວັນມາບໍ່? ຫຼາຍ
ບໍ່ມາລະ ມັນອອກບໍ່ໄດ້ຄັບ ມັນອອກໃຫ້ ຕົວຊີ້ອອກບໍ່ໄດ້.
ແຂກມາ ເຈົ້າຍັງວ່າແຂກບໍ່ມາ ເຮົາກິນ ຂ້ອຍຊິກິນໝົກເອົາກໍບໍ່ເບິດ.
คุณกูตากูตา
น้ำใหม่น้ำใหม่หน่อยได้เหรอ
มันเริ่มหน่อย
แล้วไปจังนี่
แจ้งมาตอดก้นเอาเขาเดี๋ยวนะครับ
เลย
หัวกาหัวกามาเขาจะเบิดโต๊ะมา
กินแล้วใช่ไหม
ที่เลยจะมา
เปิดมามานี่แล้วก็จะติดนะติดน้ำหนักไปเด้อค่ะ
นี่ฟังเรื่องเป็นอะไรบ้าง
หนังเขาก็เข้าหาแล้วเสือเขาหลังตอนนี้นะ
ดำดำ
ไปมานี่กันเสือเขา
อันนี้ทำสวรรค์
อันนี้เขาหักหักของที่ที่ทำสิ่งเขา
ผมไม่ขอสวรรค์เขาไปแอน
เสือนะเสือ
สวยเหลือเกินเนี่ย
เสือไม่ใช่เสือเดี๋ยวก็แข่งกินบ้านกับ
แล้วมันแล้วมันจะมาใครอยู่กัน
เขาบอก
เออ
ยังไม่หายนะยังไม่หาย
ต้องหายมา
หายกระทานหายอื่นยังไม่หายเขาบอกแล้วเขาบอกแล้ว
พอเรื่องบอก
หน่อยนะ
ไม่ได้เอาไปไหนแล้ว
คุณทำพอแล้ว
เวลาเราต้องหายสอบหนึ่ง
รู้มันทำไมบ้านยังนั่งกันบ้านบ้าน
กินบ่
อันนี้บ้าน
ไม่ต้องจะพอแล้ว
บ้านเลยนะทำไมบ้าน
อืม เรียกเดียว
มันกับบริบาแต่มันหักแหละมันก็อยู่อย่างนั้นต้องติดไว้ไปแค่นี้มันเก็บ
เขาบอกมามาเองก็
ไม่
ดูดิ
หมูร้อย
ลูกค้าบางเอิญ
อันนี้จะพูดชื่อได้ไหม
ลูกค้าตรงนี้บางคนเดินตรงนี้ก็เดินมางูมางูน้อยแต่ว่าเขาเอิญเขาเอิญเขาเอิญเด้เอิญน้ำทั้งนี้ใช่นะลูกค้าเขาเอิญแบบ
จะหนังมาเอง
ก็เรื่องแล้วว่าชื่อลูกค้านะ
ก็ยัง
เนาะกินนะ
มาเอามา
เรื่อง
ไม่หวานนะ
เขาบอกเขาบอกเขาไม่เขาบอกลูกเขายังลูกยังไม่บอกว่า
วินวินยังเรามาวิน
บ่เป็นยามเรามา
ยังมา
มาไม่ยามมันเนาะมาเป็นกันนะแล้วก็ปวด
ประมาณเอา
เขาจับเลยเขาก็ไม่ใช่แบบแบบ
บอกว่าให้เราคือมากถึงตัวเนาะ
มันมันมัน
นี่ยาวเฮา
มันเอามามันจะ
มาเอ้ยมาบอกคนรู้
เปิดได้ไหม
เนาะเนาะมองให้เนาะ
แล้วก็ตอนมันมาหอดเป็นหอด
ไม่ได้เบิก
นี่
ดีเลยนะดีเลยนะมาตอบกันมานะมันก็อยู่มาตอบกับเรา
เขาเองก่อน
ลองกินบ่เอาเลย
มาแล้ว
แต่ว่า
เออมันหลายมันก็จะ
เนี่ย
อันที่มันไม่ได้ก็แล้วนะ
เมียเมียกิน
อย่าด่าเด้อมันจะสิเบิดเดี๋ยวเบ้านะ
เราบุลุกโลกมาใช่ไหม
เมื่อนั้นนะตั้งว่าอะไร
เดี๋ยวแกมาเลยนะ
แม่
คุณห้ามันห้ามันอีกเนาะ
กูจะไปอ่านมือ
เราได้
เดี๋ยวแต่เราบอกกันนะยังไม่ได้เข้าไปส่งลง
ต้องดูแม่มือ
คนอะ
ไหมเอาอีกบ่ลูกเออไหม
ได้พอแก
ตัวมันแซ่บนี่เขื่อน
เอาอีกบ่ฮะมามา
เนาะกิน
มามากินคือกันนะมาตลาดมาทำบุญมาอีกนะเอามากันนะโบราณลายไปกับโบราณเออนะ
น้ำไม้ลายเนี่ยน้ำไม้ลาย
อืมเมื่อไรได้ลูกนะถึงแล้วไม่เอาเอาเอาเยอะเยอะ
มือแกงอื้อกินนะ
มันจะมันจะว่า
เอา
นี่คุณเอาอะไรเนี่ยคุณเอาไป
มาเก็บมาแล้ว
คุณ
ไอ้เปิด
กันก่อน
เหมือนต้มเน่าว่ะ
แซ่บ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 กินอะไรคน
เลือกเอาเลย
แต่ไม่มีคนเลยแต่น้องมากินโมกุจังคนอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ผมไปกินเนาะผมกินได้
ยันมามาที่ผักน้อย
ต้มอย่างเดียว
แม่เด็กเขาเขาคนน่ะ
หลักเขา
เรื่องที่หาเนาะ
ตักตัก
ได้เราเลย
มันน่าจะใหญ่แล้ว
ไม่ละที่ตำรวจผ่าน
ตักตัก
ที่ห้อยที่ห้อยขาเข้า
โอ้ มา
เงาเลยคือเงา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 
ถูกไหมพวก
เหลือพอนี้จะมาไหนจะได้สี่โหลเขาเก็บมันได้สองโหลมาที่นี่ก็เลืออยู่เลยเลือไม่สมบูรณ์กิน
เราก็คือมันที่สาวคนนี้
ที่บอกมันแจกของฝั่งเราฟังเอง ใหญ่
แจ้ง
เหนียวมั้ง.